ตัวตัวปวดมาแล้วจ้ะ แม่ครัวเรา
มามีใครเขามาหาเลยกูอยู่นี่
ดูสิคะนี่ นางแกงหน่อไม้ให้โอ้ยเป็นตาแซ่บ แกงหน่อไม้ไว้จะนางจ้ะ นี่ผักอีตูบ้านจ้ะ แล้วนี่นางกำลังทำอะไรคะบอกสิคะ
สาคูไส้หมูค่ะ
สาคูไส้หมูนี่กำลังกวนไส้อยู่นะจ๊ะนี่น้ำตาลใส่ น้ำตาลใส่สิบโลเลยเหรอจ๊ะเนี่ย
ใส่โลครึ่งค่ะ
เหรอคะ อ๋อก็ของมันเยอะใช่ไหมโอ้ดูไส้ขนาดนี้ก็สมควรแล้วค่ะ โอ้จะหาว่านางใช้น้ำตาลเยอะไม่ใช่นะคะ นางมีสูตรของนางเองค่ะดูสิอันนี้คือสาคูเอาแล้วใครจะมาปั้นเนี่ยเยอะขนาดนี้ล่ะ
ป้าที่กินนี่แหละ
เออปั้นเองนะคะ หรือว่าน้องปาเป็นคนปั้นปั้นช่วย
นี่แหละน้องปาเป็นคนตำถั่ว
เหรอ
น้องปาทำช่วยมาสาม
กินดู เออ
เพราะว่าแม่ทำไม่ไหวก็ช่วย
ตัดมาจาก ต้นนี้ต้นหน้าบ้าน
เรียกตัวช่วยมาช่วยใหม่หิ้วมาอยู่
นี่กล้วยกล้วยตัดมาจากต้นหน้าบ้าน เจ๊ดินเขาเป็นไงรสชาติเป็นไงวะกล้วยบ้าน
หวาน
ปลูกเองธรรมชาติไม่มีสารอะไรเลยไม่ได้ฉีดอะไรฉีดแต่น้ำ
เคยช่วยแต่เล็กๆเขาก็จำได้เขาก็ช่วยเราเราก็ว่าช่วยล้างหัว
แม่ครัวตัวป่วนนะจ๊ะดูแม่ครัวตัวป่วนนี่
หัวไชโป๊แล้วก็ล้างตำถั่วให้แม่
ได้กิน โอ้ได้กินของแท้จากฝีมือสดๆนะจ๊ะปั้นสดๆ
อันนี้ทำกินหรือทำขายเนี่ย
ทำกินลูก
ทำกินนะโอ้ดูทำกินไม่ขายนะคะ
พี่น้องเรา ทำกินจ้า
นางทำกินแจกเลยกินไม่หมดก็แจกพี่แจกน้องวัน
ทำกินนะคะ
พี่เด็ก
นี้ ขาเดิมหน้าเก่าๆเดิมๆขาเดิมขาเก่าขาเดิมมา เจ้าเก่าเจ้าเดิมมาทีไรทุกทีนั่นง่ายนะจ๊ะนางชงทีหนึ่งสามแก้วเลย
มาทีไรชด ดูดิโอ้โห
เป็นไงวะ เออโห
เบียร์ไม่ค่อยเย็น
เฮ้ยอันนั้นแก้วนั้นยังไม่เต็มเลยเว้ย
ลงสิ เย็นเย็น
เออเซียนชงอะไรวะ
หนูกินแก้วเดียวหมด
โหหนึ่งสองสามสี่ห้ากระตาเฟดิกบ่
พุ่งอ่ะ
นับหนึ่งสองสามหมดหนึ่งสองสามหมดกระตาเฟดิกพากันนอนน็อกพวกมึงอ่ะ
ตาย
บ้านไม่หน่อยเลย
นี่ละจ้าทีนี้จะมากึบกึบกันจ้ะหนึ่งสองสามโอ้โหดูน้ำละอองปึ๊บ
ไม่กินเหรอลูก
สุดยอดเลย เหงื่อแตกหน้าผากต้องกินเย็นๆ นางก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะจ๊ะอันนี้เอาอะไรลงก่อนนะหัวไชเท้าหัวไชโป๊ลงกับอะไรลงตัวนี้
หมู
หมูลง
ใช่เดี๋ยวค่อยตามไปด้วยกระเทียม
เออ
กับหัวหอมเจียวหอมเจียวกระเทียม
นั่น แม่ครัวหัวป่านะจ๊ะ ตาตันไม่อยู่หัวป่าสองมาแล้วเนี่ย แต่ก่อนตาตันทำกับข้าวให้กิน ดีดีเลยหิวมาแล้ว ของโปรดแล้วด้วยรู้ใจด้วยนะ แซ่บ อันนี้เริ่มค้ำแล้วนะจ๊ะแกเคี่ยวจนเรารอเวลาจนค้ำเลยนะจ๊ะเนี่ยสีออกจากค้ำๆน้ำตาลจะอร่อย
ใส่ถั่ว ยังไม่ได้
ฝีมือดั้งเดิมโบราณสาคูโบราณปั้นนะจ๊ะ
สูตรมาจากวิไลครูเนี่ย
น่ะ
วิไลครูจันทร์เกษม
น่ะ ปาดสูตรเขานี่ถั่วนางจะเตรียมไว้ใส่แล้วนะจ๊ะกระเทียมเจียวมีหมด เดี๋ยวค่อยมานั่งปั้นทีนี้เอ้ยอยากตรงปั้นนี่แหละจ้ะเจจ๋าแล้วมันหนึ่ง มีอย่างหนึ่งบอ
ต้มต้มจ้ะ
ต้มจ้าจ้าจ้า
ต้มไม่นึ่งหรอก
ค่ะค่ะ เอาตามเอาตามสูตรแม่ครัวหัวป่าเลยนะจ๊ะ
จ้า
แม่ครัวกี่แก้วแล้ว
สองแล้วค่ะ
ว้า อันนี้ใส่ถั่วลงไปแล้วสีเข้มนะจ๊ะ ดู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 ใส่โบราณ ดูดูดู ดูสินะ แม่ครัวหัวป่าทำ อืม ตาแซ่บตาแซ่บตาแซ่บจ้า น่ะ ใส่เบิดเลยแจกทั้งหมู่บ้านจ้ะมื้อนี้จ้า แซ่บแซ่บแจกทั้งหมู่บ้าน ญาติพี่น้องก็เครื่องเกาะแล้ว <laughs> อยากให้ได้กินน้ำกันแต่ข่อยผู้เดียวดิก็กินแค่สองสามกล่องพอ
เอา
เหมือนว่า
โอ้
<laughs> เดี๋ยวนี้เรามาดูผักจัดอะไรเสร็จอีกทีนะปั้นแล้วก็ต้มเนาะ อีกทีหนึ่งตามต่อไปนะจ๊ะ นี่แผนกต้ม ใส่เข้าไปต้มเข้าไปอีแผนกต้ม โอ้ ตักขึ้นมาดูสิสุกแล้วโอ้ย ตักขึ้นมาเลยจ้าสุกแล้ว เนี่ยแผนกตักแผนกต้ม โอ้ย ใส่หนิ่งใส่หนิ่ง อืมทำอย่างนี้จ้ะ บ้านเราไม่ใช้นึ่งนะต้มสุกเร็วแล้วก็กินได้เลย อร่อยยิ่งกว่าจ้า
แล้วทำอะไรอยู่
แล้วก็เนี่ยคนปั้นนะจ้า
ใส่ลูก
ล้างมือแล้วจ้าล้างมือแล้วจ้า
ลองดูดิใส่ได้ไหมสิบลูก
ล้างแล้วก็มาปั้นอย่างนี้นะจ้า
ได้ได้
เนี่ยปั้นไส้พอไส้แห้งแล้วก็ปั้นอันนี้คนลวกแผนกลวกนะจ้า แผนกลวก
น้ำยังไม่เดือดเลย
ยังไม่เดือดก็รอก็เดือดก่อน
ใส่ได้เลย
จ้าอันนี้เดือด
สวย
เออสิบลูก
แล้วแล้วจ้าก็ใส่ไปเลย
อีกลูก
เราลวกไปแล้วรอบหนึ่งนะจ๊ะอันนี้ลวกโชว์เฉย บางคนนึ่งบางคนลวกใช่ไหมลิน
ต้องต้มนึ่งไม่เอานึ่งไม่ดีหรอก
ใช่
นึ่งไม่ดีเขาว่าอย่างนี้สูตรนี้เขาก็เลยต้มจ้ะทีนี้เดี๋ยวรอสุกแล้วตักขึ้นจ้าแผนกตักนะจ้าลวกสุกแล้วเนี่ยก็มาตักโรยด้วยกระเทียมเจียวนะจ๊ะแล้วก็จัดผัก
ไม่ไม่ไม่เอาอะไรใส่อีกแล้วใช่ไหม
ผักชงผักชี
ไอ้
ฝา
แล้วพริกยังไงอ่ะ
ริว
ผักชี
ไม่มีแม็ก
กระเทียมเจียวในถุงนี่หนูแห้งอ่ะ
แม็กอะ แม็ก
นี่จ้า
เออลืม
ไอ้น้องริว
มีการนับด้วยนะจ๊ะเนี่ยนี่จ้านี่ใส่พริกลงไป ผักชีนะจ๊ะนี่
ดูพริกอยู่จะเอาดีๆเลยก็ไม่ได้
แล้วก็ผักกาด นี่นะจ๊ะ นี่นะจ๊ะผักกาดโอ้สวยๆงามๆจัดไว้อย่างนี้นะจ๊ะจะแจกญาติพี่น้องรับประทาน
พี่รวย
ใช่
มันไม่กลัวว่าไม่เป็นผักชีมันก็เลยใส่ฝาชีไปด้วยยังไง
พริกอะไร
พริกของมันพริกขี้หนู
เออพริกนี่ใส่ ใส่ใส่
โอ้ยมันเป็นตาแสบอยู่ด้วยจ้ะพี่น้องจ๋า เบิ่งคนมันบานเฮ็ดสูตรโบราณโบราณนะแล้วก็แปกอะไรแปกวะ
เดี๋ยวก่อนนี่รอก่อน
อ๋ออันนี้แผนกตักนะจ๊ะ โอ้ แล้วนี่ก็แผนกปั้นนะจ๊ะ
ปั้นทั้งผัก
แผนกเติมพริกเติมผักชีใส่เข้าไปทอดสิหอมอยู่ อืม
ก็จะไปซิม
อืม
เอ้ยก็จะสิว่าให้
นู่นแผนกซิมแผนกแม็ก
ไปเลยเออวิ่งออกไป
แผนกตักทำแจกพี่แจกน้องแซ่บๆไปแพ็คเข้าไปเฮ้ยไม่ต้องเอาอย่างมากมายชีวิต เขาทำกันอย่างนี้เลยนะจ๊ะ แกงต้มตุ๋นเนี่ย <laughs> แกงต้มตุ๋นทำแจกญาติพี่น้อง กระเทียมเจียวก็อย่าขี้เหนียว <laughs> ใส่เขาแหน่
อยู่ได้ก่อน
<laughs> เบิ่งแต่ละคน
พัดลมลงมา
ไม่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 เป็นไรเจ๊
คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนจะไปแจกพี่แจกน้องจ้าทัวเกาะเกาะทิกเกอร์ซิตี้
เกาะไทเกอร์ไป
ใช่เกาะไทเกอร์ซิตี้ ของเรามีความสุข มีความสุขได้กินอิ่มนอนหลับ จ้ามาไทยทั้งทีนะจ้า บ่มีอย่างแจกกับสีมือเฮ็ดกันร่วมมือร่วมยังกินกันจังสิละจ้ะ แผนกแพ็คแผนกส่ง ไปแต่กินบ่พี่น้องจ้าสาคูโบราณธรรมชาติคลิปนี้ขอลาไปก่อนชอบกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยจ้านี่จ้ะทุกคนเสร็จแล้วหน้าตาเป็นอย่างนี้จะชิมให้ดูนะจ๊ะ มันก็ต้องมีผักเนี่ยผักกาดไปให้กินคู่กันผักชีพริกนะจ๊ะ มามาชิมให้ดู อืม แซ่บ อืม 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 สุดยอด อืม
ดูแก๊สนะจะอุ่นแกง น้ำร้อน
อืม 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 หน่อยนัวมากอร่อย สาคูไส้หมูของแท้ อืม หอมกระเทียมเจียวมาก ขอลาไปก่อนจ้ะ เจอกันคลิปหน้า ว่าจะพาทำอะไร ไปละจ้ะออกเดินทางขับมอไซค์แล้วจ้ะ ตามหาญาติแถวแถวท้ายเกาะ เราก็พากันขับมาถึงท้ายเกาะญาติเราอยู่ท้ายเกาะเยอะ ตะกอบอยู่บ้านไหม ตะกอบอยู่บ้านไหม จ้าขนมให้ตา
เล็กมา จะเดินเข้าไปไหวแล้วเข้ามาเลยพี่เล็กจะเดิน
จำได้ไหมเนี่ย มาตามมา มาเมื่อกี้นี่จ้า
อ๋อ
เอาของให้กินจ้า
ไม่มีไม่มีไม่มีอย่างเดียว
อันนี้บำรุงสุขภาพเด้อสุขภาพจะดีดีกินมือละซองเด้อ
เออ
ดูกินมันเป็นผลไม้สกัด ผลไม้สกัดให้พ่อกินนะ แกะให้แกกิน
ไอ้ ไปจังไดบ่ค่อยไหวย่างบ่ได้
บอก
เออ
เออนั่นแหละเนี่ยมีขนมมากินที่กันทอดเลย กินล้างเขาก็ได้ยังก็ได้
เออ เออดี
แล้วมันได้กินมือซองกับสุขภาพเฮา เห็นอายสุขภาพไม่ค่อยดี
โอ้ย
ไหน เออ
รออย่างเดียวทุกมื้อนี้
โอ้ยเป็นอย่างธรรมดาทุกคนก็ต้องรอดจ้า
รออย่าง
ตามนั้นเลย วันนี้เรามาบ้านสุดสวยค่ะ สุดสวยกับสุดหล่อทั้งหลายสุดสวยทำอะไรวันนี้แต่งตัวสวยในตัวจริงตัวจริง
อ๋อ
ดีเซิร์ฟอย่างดีสั่งมาจากอเมริกา
ขอบใจขอให้ เหนือขอให้รวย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 
แล้วนี้กินเพิ่งปั้นเสร็จ
เหรอขอให้รวยรวยให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
จ้า น้องมันไม่มีของฝากอย่างมีแต่ของสุขภาพ
อ๋อ
จ้า
ไม่เป็นไรจ้ะขอให้สุขภาพแข็งแรง
อยากให้พี่สุขภาพดีกันก็แจกนมกรอบด้วย
จ้ะ อ๋อ
อืมนั่นแหละ
ให้รวยรวยนะ
จ้า
ให้รวยรวย
วันละซองนะให้ตาตานั่นกินด้วยตาเดช เอามันบำรุงร่างกายบำรุงกระดูกอะไรพวกนี้สั่งมาจากอเมริกาเลย
จ้าจ้า จ้า
จ้ะ เออกินกันไปเดี๋ยวมาเดี๋ยวมีธุระจะแวะมาใหม่วันนี้ไปธุระ
จ้า ไปธุระไหน
นี่แวะมาคุยเฉย อืม
อืม
มีธุระเยอะญาติก็จะมา
<laughs> ธุระเยอะญาติมา
จ้ะ เดี๋ยวเรามาคุยกันจ้ะ
จ้าจ้า
ไปดีมาบ้านจะจุกกันวันนี้บ้านจะจุกจะจุกอยู่บ้านไหมเนาะ
อยู่ เยอะเลย
พี่จุกอยู่บ้านไหมคะ อ่ะต่อเลย เริ่มจ้ามาหาพี่สาวนี่พี่สาวชื่อพี่จุกนะคะ
มาจากเมื่อไหร
อัน่นี้
โอ้ยก็ขอทีหน่อยก็ขอที
โอ้กอดหน่อยก็หน่อยโอ้คิดทอด อันนี้กินเพื่อสุขภาพวันละซอง
เออ
เออใครที่สุขภาพอ่อนแอกินนี้เลย เสริมภูมิคุ้มกันและนี่ขนมน้องปั้นเอามาฝาก
โอ้ขอบใจมากๆโอ้ดี
ปั้นเมื่อกี้นี่ต้มขึ้นมาเลย คิดทอดกันเด้อ
เออ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงอยู่เป็นมิ่งขวัญน้องๆไปเรื่อยๆเด้อ
จะจะสีอยู่โดนไปไหน
สวัสดีจ้า โอ้สบายดีเนาะแข็งแรงได้ขับรถทุกๆอยู่ไหม
อายุ
เหรอแข็งแรงแท้เออขอให้สุขภาพแข็งแรงทั้งคู่อยู่นานๆ
มากับใคร
อันนี้มากับลูกสาวคนเล็กคนโตตามมากับพ่อมันที่หลัง
อ๋อ
อีกอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์นั่นแหละ
โอ้พี่จึง
จ้ะ
อันนี้มาก่อนเด้อ
เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงนิดหน่อย จ้า สบายดีอยู่กับลูกหลาน
เอออยู่กัน
กินข้าวยัง
ยั่งเลยบ่หิว
ยังยังยัง
อืม
อันนี้กินตอนเช้าเช้าสุขภาพกินไปเลยซองเดียววันละซอง เออสุขภาพดีมันเป็นสารสกัดจากผลไม้ทั้งหมด
อ๋อ
ไม่มีหวานคนเบาหวานกินได้หมด
เป็นเบาหวานเบาเปรี้ยว
เดี๋ยวเปียกก็กินได้หมดเลยยังยิ้มตลกเหมือนเดิมแล้วจ้าดีเนาะไปไปไปดีเราไปต่อเนี่ย
เออ
สาวเจ้า อันนี้บ้านยายแดงนะคะ อันนี้พี่ชิมอยู่พี่ชิมอยู่
ไปโน่น
อันนี้มาบ้านเจ๊แดงนะคะพี่แดงสุดสวย อันนี้
อะไร
อาหารบำรุงสุขภาพ จะได้สุขภาพดี
อืม
สั่งมาจากอเมริกาเลยนะจ๊ะ
นะโอ้โห
อันนี้ขนมน้องปั้นเมื่อกี้แต่ยายเผากินฮอดปั้นมาให้เนี่ยยายเผาเป็นคนผัดไส้ให้พี่แดงกินด้วยเด้อจ้ะ
เหรอ เหรอ เออ อืม
อันนี้สุขภาพสุขภาพจ้า
ให้อายุมั่นฝันยืนให้ลาภให้รวย คิดปรารถนาอะไรก็ขอให้
แบ่งกันดูคนละซองวันต่อต่อวันนะ
เออ
ทำกินเยอะแล้วสุขภาพจะแข็งแรงเกินไปจะได้อยู่พันปี
อืม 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 มาได้กี่วันแล้วเนี่ย
กินหอดเด้อกินหอดเด้อกินก่อนเลยก่อนเลย
เออคิดถึงเหมือนกัน
อืมอืม
มาตั้งแต่ตอนไหน
มาได้สองสองวันสองวันเอง
อ้าว
เออ
เหรอ
อืม
ไม่รู้นะว่ามาเห็นแต่ลงคลิปว่าจะมาเมืองไทย
จ้า
เราก็ว่าอ้าวไอ้เล็กมันจะมาเมืองไทยเหรอ
เออ มาถึงก็ยังแบบว่าสรุปยังไม่รู้ว่าวันเวลาอะไรยังไง
อืม
ลูกสาวก็ยังแบบยังไม่ฟื้นเลยที่มายายังนอน
เนาะ อ่ะแล้วไอ้คนโตมาป่ะ
จะมาตามหลัง
เนาะ
จ้ะ
อืม
แล้วก็เห็น
อ้าวมาถึงก็ยืนกอดอกเลยเว้ยโอ้โห
น่ะผู้ใดน่ะน่ะ อุ้ย
ตาย
มาหาเจ๊แดงบอก อ๋อมาทำอะไรกับเจ๊แดงเหรอ
พอดีขี่มาทางนี้ก็เลย
เคยเจอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
จะมาบอกบุญยายแดงด้วย
อุ้ย เอาแค่นี้ก่อน
เคยเจอ
บอกบุญ